ลาบเขาจะหื้อล้ำจานลาบมันต้องงามๆ
Wow.
ใครอยากได้จานงามๆอย่าลืมนะเจ้า บีจีเครื่องครัว
แนนไปไหนมา
ไปซื้อลาบมาเนี่ย
โอ้กินตัวกินตัว
Wow.
อยากกินมันก็
อยากกินอยากกินกินตัวเหรอ
ยังบ่ได้เตี้ยถ้าอยากกินเนี่ยโตยมาจะปาไปซื้อถ้วย
ฮะ ไปซื้อถ้วย
แม่
ไอ้ต้อง
การจะกินลาบลำเนี่ยมันต้องไปซื้อถ้วยใส่ลาบถ้าถ้วยมันงามกินลาบจึงมันลำ
ไม่เกี่ยวว่ะ
เออโตยมาป้ามาเพ่
แล้วจะกินลาบอะไรมายุ่งยากเนี่ยแล้วปลามาที่ไหนวะเดี๋ยวเนี่ย
ที่นี้คือ บีจีเครื่องครัว
อู้ใหญ่ขนาดเลย
ดูแล ใหญ่ขนาดเลยมั้งก็
แม่นโคตรใหญ่เลยใหญ่อย่างใหญ่เลย
นี่ที่นี้นะมันมีเครื่องครัวครบวงจรเลยไม่ว่าใครที่อยากเปิดร้านขายของชำนะใครอยากเปิดร้านอาหารพ่อค้าแม่ค้านะเจ้ามาที่นี้ได้เลยป้าเดี๋ยวเราไปดูจานดีกว่าไป
โอเค
ไปเลยสวัสดีเจ้ามาพบกันในเชียงใหม่เจ้าพี่พี่เจ้าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ บีจีเครื่องครัวจะบอกว่าเป็นโกดังสินค้าที่แบบว่าใหญ่มากๆเลยในเชียงใหม่เฮานะเจ้าคือแบบว่าพี่มาจากตางหลังมอพายัพนะอยู่ในซอยทูก็ตรงเข้ามาเลยนะเจ้าแล้วร้านก็จะอยู่ขวามือจะเป็นในซอกในซอยหน่อยนะเจ้าแต่ว่าในซอยลึกแบบอีมักจะมีของดีอยู่เสมอพี่พี่เจ้าจะบอกว่าเปิ้ลมีสินค้าเบตเตอร์เลสนักขนาดเหมาะสำหรับใครที่อยากเปิดร้านทุกอย่างสิบเก้าบาทหรือป้อก้าแม่ก้านะเจ้าที่ขายของชำแบบป้อแม่น้องแนนแล้ววันเนี้ยสิ่งที่น้องแนนมาคือน้องแนนอยากได้จานเจ้าแต่พี่พอเนี่ยมาแล้วก็มันมีครบทุกอย่างเลยเจ้าคือแบบว่าตอนแรกเขาอยากได้ถ้วยได้จานได้จานมาใส่ลาบลำๆเนาะเขาก็ไปเป้าไปเข้าพี่ก็ดูเนี่ยมันมีของเปลือเปเตอนะเจ้าคือแบบว่าเอาปิ๊กมาขายที่ร้านตัวมีแถวฟุตบอลปุ้นคือแบบว่าปิ๊กไปถึงบ้านป่อแมวแนนให้ต้องชอบแน่เลยเนาะเพราะว่าบ้านน้องแนนก็เปิดร้านขายของชำเหมือนกันนะเจ้าไอพี่ดูเนี่ยคือแบบมีกล่องมีอะไรอย่างครบทุกอย่างเลยเจ้าสินค้าเนี่ยคือแบบว่ามีทุกอย่างและเปิดขายทั้งปีทั้งส่งตัวแค่เราซื้อสามชิ้นก็เป็นราคาส่งแล้วโอ้โหโคตรคุ้มเลยคือแบบว่าในซอยลึกๆแบบนี้อย่างที่บอกมันมักจะมีของดีอยู่เสมอเสมอเลยอะแล้วนี่นะเจ้าของนี่คือมันมีทุกอย่างแต่ๆเลยคืออยากได้อย่างมีหมดเลยคือแบบว่าจะบอกว่ามันมันครบจบที่นี้ที่เดียวนะเจ้าสินค้านักขนาดเลยพี่พี่เอาน้องแนนกับเซาะถ้วยนะเจ้าเซาะถ้วยเซาะจานว่าถ้วยมีไหนจานมีไหนอยากกินลาบแล้วนะ คือแบบว่าก็โซนนี้มีก็ก็มาใจโซนไหนก็มาใจคือแบบมันกว้างขวางมันนักขนาดเลย และตีจอดรถก็กว้างขวางใครอยู่เจียงใหม่ที่มาเกยไหมนะโคตรเฉยเฉยเลยนะเจ้า และน้องแนนน่ะ ก็เสาะซื้อช้อปปิ้งของแบบนักขนาดเลยแล้วก็อยากจะรู้ว่าน้องบ่าวน้องแนนมีไหนนะเจ้า คือวันนี้น้องแนนมากับฝาแฝดนะ แล้วมันมีไหนเนี่ย
แน่มีไหนเนี่ย มันว่ามันซื้อถ้วยนะเป็นชั่วโมงน่ะหลาบคายแล้วกะมันยังใดเนี่ย
ปล่อยมันโซะหาเฮาไปเตอะเฮาขอช้อปปิ้งก่อนนะเจ้า นี่ไงเจอแล้ว อันนี้จะเป็นจานที่เฮาจะซื้อไปใส่ลาบเจ้าอู้ใครจะว่างได้หมูแต่ว่าเนี่ยนี่นะ ต้องมีจานสวยๆไว้ทำคลิปไว้รีวิวเจ้า นี่แล้วเกิดว่าพี่ๆมานะ ต้องมา add ไลน์ด้วยเนอะถ้าเฮาแค่ add ไลน์เป็นเพื่อนทางร้านนะเจ้าเฮาก็จะมีของแถมไปต้วยนะ มาปุ๊บพี่ๆต้องมา add ไลน์ก่อนอันดับแรกเนอะแล้วดูแหละสินค้าเปิ้นมีเปอร์เลอะเปอร์เตอร์เครื่องมือช่างก็มีมีครบทุกอย่างเลยมันกว้างขวางขนาดใครอยากได้ไอ้อย่างราคาส่งราคาปลีกนะเจ้าพี่ต้องมาที่นี้คือมาเซาะซื้อครัวยิบครัวย่อยก็ได้มาซื้อของเป็นพงเป็นแพ็คก็ได้ คือแบบมันง่ายมันครบจบที่นี้ที่เดียวนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างดูเนี่ยมอไหตะไลปาก กระทงกระทะมีหมดใครอยากเปิดร้านอาหาร เปิดร้านไอ้อย่างทุกอย่างสามารถมาซื้อครัวที่นี้ที่ได้เลยนะเจ้าอุ้ยมันครบจบที่เดียวปอกาไม่กาที่คือเปิดร้านขายของชำแบบนี้นี่นะ จะต้องมาพี่ดูแหละมันครบจะแต่นะมันมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ โอ้โห สุดยอดขนาดเลยนะเจ้าได้ครัวครบแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์แล้ว
ไปจะได้เนาะได้กินลาบอ่ะเนาะสมใจเนาะมันไปจะได้กินที่บ้านมาลำกะ
ที่บ้านหมาล้ำก็มากินที่โกดังนี่ ของถูกนะอืมอุ้ยไปเลยกะ
เออ
ช่วยมางามากินลาบมาล้ำ
ปอปุ้ยแกใหญ่ครับเหรอ
อืม อืม ร้านนี้เป็น ขายครัวถูก อืม ลาบถ้าจะให้ล้ำจานลาบมันต้องงามๆ ใครอยากได้จานงามๆอย่าลืมนะเจ้า บีจีเครื่องครัว